ฟางกับ
เห็ดฟางเห็ดนางฟ้า
กับเห็ดขอนขาว
โอ้ เป็นตาแซ่บ
เห็ดขอนขาว
โอ้ เป็นตาแซ่บคักครับพี่น้อง หน่อไม้ต้มครับ
Sorry ass DJ.
สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วเด้อครับ กับครัวยอดจันทร์นะครับผม แม่เฮ็ดหยังกินครับมื้อนี้
แม่สิแกงเห็ด
มื้อนี้มีแกงเห็ดบ่
เออ แม่สิแกงเห็ด
โอ้ แกงเห็ด เห็ดหยังครับนี่
เห็ดฟางกับ
เห็ดฟาง เห็ดนางฟ้า
กับเห็ดขอนขาว
โอ้ เป็นตาแซ่บ
เห็ดขอนขาว เห็ดฟาง
ใส่
มีบัก
ฟักพร้อม บักอื้อ ฟักทอง
บักบวบ ผักอีตู่ ผักขา บักพริกลูกโดดเป็นหน่วยน่ะ โอ้ น้ำยานาง
อันนี้หยัง น้ำยานาง
น้ำยานาง เออ
ไปเฮ็ดกันเลยครับแม่ อ้าวครับผม มาฮอดขั้นตอนการเฮ็ดแล้วนะครับผม แม่สิแกงเห็ดเนาะ
เอาบักอื้อลงก่อน
บักอื้อลงก่อนนะครับ
เพราะว่าบักอื้อนี่มันสุกยาก
ฟักทองลงก่อนนะครับ
ลงก่อน
น้ำใบยานางไหมคือดำดีแท้
แล้วก็เอาเห็ดลงบาด
เอา
เอาเห็ดลงทีหลัง
เห็ดลง เห็ดนางฟ้ากับเห็ดฟางนะครับผม ผสมกันครับ โอ้ เป็นตาแซ่บ
ลูกโดดเป็นหน่วยเป็นหน่วยได้นี่
ลูกโดดเป็นหน่วยพร้อม
แซ่บ แซ่บ
หน่วยใหญ่ ใส่ผักหยังอีก
อีตู่ผักขานี่ล่ะ
ใส่ผักอีตู่ ใส่ผักขาพร้อมเนาะ ผักบวบ
ไปเดือดแล้ว บุบๆ ระบาด
ปาดโถพี่น้อง
แซ่บบ่
กินข้าวกันยามแลงคือเก่าเด้อครับผม พี่น้องครับผม มื้อนี้ก็ได้ครับ กล้องสิ
บาดนี้ใส่เกลือนี่บาด
กล้องสิมืดๆ แน่นะครับผม ช่วงค่ำช่วงแลงเนาะครับเนาะ
ขออนุญาตมือเด้อบาด ใส่มือเด้อค่ะ เออ เอาเกลือจักหน่อย
ใส่เกลือไปแล้ว ผงนัวจักหน่อยหนึ่ง แซ่บหลายใส่หลาย แซ่บหน่อยใส่หน่อย โอ้ เป็นตาแซ่บคักครับพี่น้อง
ปลาแดก
ปลาแดกนะครับ อันนี้ ใส่ปลาแดก
จักหน่อย
ปลาแดกจักหน่อย โอเค ใส่หลายแฮ่งแซ่บตัวปลาแดกนัวเนาะ
ปลาแดกนัว มีน้ำปลาหน่อยๆ เอา
หม้อบักใหญ่เลยพี่น้อง
แล้วบาดนี้เดือดแล้ว
เอาผักเอาลงตอนใดนะแม่
ยังจักหน่อย แป๊บหนึ่ง
นะ ได้ที่แล้วบาดนี้
เอาซิมก่อน เอาแซ่บเด้อบาดนี้เด้อ เอาผักอีตู่ลงกันเด้อ
ผักอีตู่ลงครับผม
ใส่หมดเลย โอเคแล้วนี่จ้ะ
โอ้ เป็นตาแซ่บคักครับพี่น้อง อ่ะ พี่น้อง เดี๋ยวไปรับชมตอนกินกันเลยนะครับ สวัสดีครับ พ้อกับผมคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ ช่องยอดจันทร์family นะครับผม มื้อนี้ก็กับข้าวเฮาก็สิมีเนาะ แกงเห็ดฟางกับเห็ดนางฟ้าผสมกันเนาะครับผม เห็ดฟางกับเห็ดนางฟ้าเนาะ แล้วก็สิมีป่นปลา
บด
ป่นปลาเนาะ ป่นปลาแล้วก็สารพัดผักครับผม มาเด้อครับ กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ป่นปลาครับผม ป่นปลาหยังแม่ ป่นปลาทูเหรอ
ป่นปลาทู
กินข้าวยามมื้อแลงอ้วนพอดีกู
กินข้าวตอนแลงครับ หลังเลิกงานคือเก่าครับ
กินแล้วก็นอน
มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อครับ โอ้ ป่นปลาบ่ได้กินโดนครับ แซ่บ แซ่บครับ ผัก สารพัดผักครับ ผักกะหลายครับมื้อนี้ ผักแกล้มก็สิมีหน่อไม้ต้ม ลวกใหม่ๆ หน่อไม้ต้มก็สิมีถั่ว มีผักกาด
นี่
ใช้
หมากลิ้นไหม้
ลิ้นฟ้า
หมากลิ้นไหม้พร้อมนะครับผม
หมากลิ้นฟ้า
หมากลิ้นไหม้ แล้วก็ดอกแคเนาะ ดอกแคต้ม อ๋อ แกงเห็ดครับผม พี่น้อง อยู่ห่างแหน่บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ แซ่บ แกงเห็ดฮ้อนๆ ครับ แซ่บครับ แซ่บครับ
ถั่ว
สดป่นปลาทูกันนะ
สดป่น
หน่อไม้ต้มครับ
ซุปหน่อไม้ซุปหน่อไม้โอแกงหน่อไม้
แกงเห็ด
แกงเห็ด
อะไรอย่านั่ง บ้านเฮาล่ะ
แกงเห็ดใส่น้ำมะยะนาง
สุดยอด
ฮ้อนๆพี่น้อง แซ่บ
อืมแล้ว
ผักก็หลายหลายพี่น้องกินหมดบ่น้อผัก
ปรุงซะ
ไปครับ ตำใส่ตำใส่ลง มาอยู่ต่างจังหวัด บ่ค่อยได้เฮ็ดกินครับผม โดนๆเที่ยแม่เฮ็ดสู่กิน แซ่บคิดถึงบรรยากาศเก่าๆครับตะกี้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาครับ
มันตรงลิ้นติ
ฝนตกลิ่นๆกิน ข้าวกับป่นจำข้าวกับป่นตะกี้ บรรยากาศดีสุดๆเลยครับ
ขออนุญาตใส่มือด้วยค่ะเด้อ
พี่น้องลูกโดดพร้อม
มีบ่ทาเขา ลูกโดด เย็น
ลูกโดดตัวมันแซ่บไหมลองมึง
อืม ดอกแค พี่น้อง ดอกแคลวกไหมงามงามมา กินป่นกันเด้อ
หวาน ต้มแล้วก็บ่ขมเลยครับพี่น้องดอกแค
แค่บ้าน
หวาน ดอกแคบ้านติ
แค่บ้าน
ดอกแคบานดอก
เอิ้นดอกแค่บ้าน
ดอกแคบ้าน
แคทงดอกแคทงมันสิแซ่บเนาะผมอ่ะสักหน่อย
ดอกแค่ทรงการยาวๆเนื้อขาวๆ
ล่ะ มันจะออกขมอำลำจักหน้อยอันนั้นมันสิแซ่บอยู่
ดอกแคทุ่งมันสิขมกว่านี้เนาะ
แม่นดอกใหญ่พร้อม ผักกาด
หมากอีหยังอันกินกับตำบักหุ่งมันหมากหยัง
มาอย่าง
ถั่วแปบติถั่วหยังวะ
เอาถั่วแปบ ถั่วแปบแซ่บหวานๆด้วยกัน
ข้างในหน้าเนี่ย รถถึงหน้าเขาตะกี้
ผักแปบเอามาต้มตุ่มติ
มันเป็นบักแปบ
หมากอีหยัง
เป็นหน่วยคือหาของมือหานิ้วมือหมากที่เขียวๆดำๆ ต้นไม้
หมากอีหยังก่อน
หมาก ถั่วแปบ ถั่วแปบ
ป้ามันแซ่บเผาถ่าน
อิ่มมาดิบ่ อิ่มแล้ว
เริ่มสิอิ่มกันแล้วครับผม ผักก็หลายหลาย กินเล่นไปนะครับเนาะกินเล่นแกล้มผักกันไปครับ
อดปน
เป็นกำลังใจให้พี่น้องที่ไปเฮ็ดงานต่างถิ่นเนาะครับเนาะสู้ๆเด้อสู้งานสู้การนะครับผมช่วงนี้ก็เศรษฐกิจก็บ่ค่อยดีครับผม โรคก็ระบาดเนาะครับเนาะสู้ๆกันไปเนาะครับ ดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีๆนะครับผม ดูแลสุขภาพเจ้าของเนาะครับเนาะ ครับผมพี่น้องครับมื้อนี้ก็กินพอประมาณเนาะครับเนาะเดี๋ยวที่เหลือก็สิไปกินต่อนะครับ ที่เหลือจังไปกินต่อนะครับผมจังใดบ่าวท๊อป family แล้วก็ครอบครัวพ่อกับแม่ของลาไปก่อนนะครับ
Sorry ass DJ.